โรงพยาบาลรุ่งอรุณไม่ได้มีชื่อเสียงแค่เรื่องการรักษาพยาบาลที่ทันสมัย แต่ยังมีเรื่องเล่าลือถึงอาถรรพ์และสิ่งลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แผนกผู้ป่วยนอกในช่วงกลางดึกที่ซึ่งความเงียบงันและความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว มีเพียงแสงไฟนีออนสลัวสลัวส่องสว่างจับภาพเก้าอี้พลาสติกเรียงรายรอผู้มาเยือน ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่ไม่ใช่คนเป็น เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน ลุงสมศักดิ์ชายชราวัยเจ็ดสิบกว่าปีที่ป่วยด้วยโรคหัวใจกำเริบมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับลูกสาว ด้วยอาการหอบเหนื่อยตัวเขียวคล้ำลูกสาวพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ถึงความเร่งด่วนของอาการ แต่ด้วยระบบการจัดการคิวที่ซับซ้อน และจำนวนผู้ป่วยที่ล้นหลามทำให้ลุงสมศักดิ์ต้องนั่งรอคิวในห้องฉุกเฉินนานนับชั่วโมง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าลุงสมศักดิ์ทรมานกับความเจ็บปวด เขานั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกตัวแข็ง ดวงตาเหม่อลอยมองไปยังนาฬิกาบนผนังที่เข็มนาฬิกาดูเหมือนจะเคลื่อนที่ช้ากว่าปกติ เสียงหอบหายใจของเขายิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ลูกสาวพยายามวิงวอนเจ้าหน้าที่อีกครั้ง แต่ก็ได้รับคำตอบเดิมๆว่าให้รอคิว ในที่สุดลุงสมศักดิ์ก็ทนไม่ไหวร่างของเขาแข็งเกร็งสิ้นใจตายคาเก้าอี้ตัวนั้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คนที่รอคิวอยู่ ลูกสาวกรีดร้องด้วยความเสียใจและเสียดาย เธอไม่เชื่อว่าพ่อจะต้องมาตายอย่างอนาถเพียงเพราะรอคิวไม่ไหว หลังจากเหตุการณ์นั้นแผนกผู้ป่วยนอกในช่วงกลางดึกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่บางคนเริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาด ทุกคืนที่เงียบสงัดมักจะได้ยินเสียงหอบหายใจแผ่วเบาดังมาจากบริเวณเก้าอี้ที่ลุงสมศักดิ์สิ้นใจตาย บ้างก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับคล้ายมีคนนั่งอยู่ทั้งที่ไม่มีใคร ป้าลำเจียกพยาบาลกะดึกผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เธอไม่เชื่อเรื่องผีสางแต่คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินตรวจเวรผ่านแผนกผู้ป่วยนอก เธอก็เห็นเงาตะคุ่มของชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวที่ลุงสมศักดิ์ตาย แสงไฟนีออนสลัวสลัวส่องกระทบร่างนั้นทำให้ดูเลือนรางคล้ายภาพสะท้อน ป้าลำเจียกหยุดชะงักเธอพยายามเพ่งมองแต่เงานั้นก็จางหายไปในความมืดมิด หลังจากนั้นไม่นานหมอเก่งแพทย์หนุ่มไฟแรงที่เพิ่งย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์มาก่อน คืนหนึ่งเขากำลังนั่งเขียนรายงานอยู่ที่เคาน์เตอร์พยาบาล จู่ๆก็รู้สึกถึงลมเย็นเฉียบพลันพัดผ่าน พร้อมกับได้กลิ่นสาบของคนแก่โชยมา เขาเงยหน้าขึ้นมองเห็นนาฬิกาบนผนังหยุดเดินที่เวลาเที่ยงคืนตรงเป๊ะ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ลุงสมศักดิ์เสียชีวิต หมอเก่งไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกหวั่นๆเขาพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมนาฬิกาถึงหยุดเดินที่เวลาเดียวกันทุกคืน และทำไมเขามักจะได้กลิ่นสาบของคนแก่เฉพาะที่บริเวณเก้าอี้ตัวนั้น อาจผู้ป่วยที่ต้องมานั่งรอคิวในแผนกผู้ป่วยนอกในช่วงกลางดึก เริ่มมีอาการแปลกๆหลายคนบ่นว่ารู้สึกหนาวผิดปกติทั้งที่อากาศไม่เย็นบ้างก็รู้สึกเหมือนมีใครมานั่งอยู่ข้างๆหรือจ้องมองอยู่ตลอดเวลาบางรายถึงกับมีอาการตัวสั่นเทิ้ม หอบเหนื่อยหรือเจ็บหน้าอกคล้ายคนเป็นโรคหัวใจ ทั้งที่เดิมทีไม่ได้มีอาการเหล่านั้น คุณป้ามาลีผู้ป่วยสูงอายุที่มานั่งรอคิวฉีดยาเบาหวานในคืนหนึ่ง เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมที่ลุงสมศักดิ์เคยตาย ระหว่างรอคิวเธอบ่นว่ารู้สึกเหมือนมีคนกำลังกอดเธอจากข้างหลังและรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย เมื่อถึงคิวคุณป้ามาลีมีอาการไข้ขึ้นสูงตัวสั่นและหายใจลำบากทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่เจ้าหน้าที่และผู้ป่วย ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงการนั่งหรือยืนใกล้กับเก้าอี้ตัวนั้น แต่บางครั้งด้วยความจำเป็นพวกเขาก็ต้องไปอยู่บริเวณนั้นและมักจะพบเจอกับประสบการณ์ที่น่าขนลุกเสมอ หลุดคืนหนึ่งน้องเอมเด็กสาวที่เพิ่งเรียนจบและมาทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลกะดึก เธอไม่เคยได้ยินเรื่องอาถรรพ์ของโรงพยาบาลมาก่อน ในคืนนั้นมีผู้ป่วยฉุกเฉินเข้ามาพร้อมกันหลายคน ทำให้เธอต้องวิ่งวุ่นช่วยเหลือและจัดคิวอย่างเร่งรีบ น้องเอมเหลือบไปเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมที่ลุงสมศักดิ์ตาย ท่านดูหอบเหนื่อยและตัวซีดเซียวมาก เธอรีบเดินเข้าไปสอบถามอาการ น้องเอมยื่นมือไปแตะไหล่ชายชราคนนั้น เพื่อจะช่วยพยุงไปส่งที่ห้องฉุกเฉิน แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสกับไหล่ของเขา เธอก็รู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตร่างของเธอแข็งทื่อดวงตาของชายชราหันมาสบกับตาเธอ ดวงตาคู่นั้นโบกลวงไร้แววและมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสีแดงฉาน ชายชราอ้าปากคล้ายจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับมีเพียงเสียงหอบหายใจเฮือกสุดท้ายดังออกมาอย่างทรมานก่อนที่ร่างของเขาจะสลายหายไปในอากาศ เหลือเพียงความเย็นเยือกและความว่างเปล่า น้องเอมกรีดร้องสุดเสียงเธอทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว หลังจากเหตุการณ์นั้นน้องเอมลาออกจากการทำงานทันทีและเล่าเรื่องที่เธอเจอให้กับทุกคนที่เชื่อฟัง เธอไม่สนใจว่าใครจะคิดว่าเธอบ้าไปแล้ว แต่สิ่งที่เธอเห็นนั้นสมจริงเกินกว่าที่จะเป็นเพียงภาพหลอน โรงพยาบาลรุ่งอรุณยังคงเปิดทำการตามปกติ แต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเฝ้าคิวที่ตายระหว่างรอคิวในแผนกผู้ป่วยนอก ก็ยังคงเป็นที่เล่าขานกันปากต่อปาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางดึก ที่ความเงียบงันและความหวาดกลัวจะเข้าปกคลุมไปทั่ว ผู้คนยังคงต้องมานั่งรอคิวบนเก้าอี้พลาสติกแข็งๆเหล่านั้น และบางครั้งหากคุณเป็นผู้ป่วยที่ต้องมานั่งรอคิวในคืนที่เงียบสงัด คุณอาจจะรู้สึกถึงลมเย็นเฉียบพลันที่พัดผ่าน หรือได้ยินเสียงหอบหายใจแผ่วเบาที่ดังมาจากเก้าอี้ตัวข้างๆเสียงนั้นอาจเป็นของลุงสมศักดิ์ผู้ที่ยังคงรอคิวของเขาอยู่